แต่งหน้ายังไงให้ผิวดีไม่เป็นคราบรอบดวงตาเอาแม่ให้ดูอื่นนะคะ
ก่อน
ควัก item เด็ดของมีด้ามาก่อน
นี่ค่ะ Moisturizing Eye Jelly Pad
แพดรอบดวงตาโดยเฉพาะ
แผ่นชีคือบางเบาชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำแล้วแนบสนิทไปกับตา
สำหรับใครที่นอนดึกนอนน้อยตาแห้งตาแครกตาเป็นคราบ
แล้วแผ่นเขาคือบางชุ่มไปด้วยสารสกัดแปะทิ้งเอาไว้ได้เลย
แก
10-15 นาที
ลง lip mask อะไรบำรุงก่อนที่จะแต่งหน้า
เห็นป้าพอเอาออกคือตาชุ่มชื้นเลย
ฉันเป็นชะนีผิวแห้งที่ใต้ตาเป็นคราบบ่อยมาก
เจอตัวนี้ไปคือตาชุ่มชื้นไปเลยค่ะข้ามวันแกแอบเอามาทาหน้าคือชีชุ่มชื้นมาก
เฮ้ยคือลดเกินอะทำได้ไง
อะไรอย่างเงี้ยคุณมีติดบ้านไว้เลย
อ่ะผิวพร้อมแล้วไปแต่งหน้ากันต่อค่ะแม่แดดผสมรองพื้นที่ทาตัวเดียวจบ
กัน ชีมีให้เลือกสองสี
คือมันจบในตัวเดียว
อ่ะแกดูนี่ก่อนแม่เนื้อชีลื่นเกลี่ยง่ายมาก
จะบ้าจะบอลงมือเนียนขนาดนั้นลงหน้าเนียนขนาดไหน
ชีจะเป็นกันแดดที่เนื้อบางเบามากๆ
ทาหนาทาเยอะได้กันแดดได้จริง
SPF 50 PA บวกบวกบวก
แล้วมีรองพื้นในตัวนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบใช้รองพื้นอะผิวสว่างขึ้นทันทีที่ทาสองระดับ
ปรับ เนี่ยแม่คือผิวสวยเลยคือฉันชอบอะไรแบบนี้มาก
บางเบาอ่อนโยนไม่อุดตัน
คนที่ไม่ชอบใช้รองพื้น cushion ใดๆคือ love สิ่งนี้สามารถใช้ได้แบบ
สาม
everyday look ในทุกๆวัน
เอางี้นะแม่คือผิวสวยแบบไม่ต้องพยายามใดๆทั้งสิ้น
เนี่ยแกอย่าตกกระจายอ่ะเนี่ยซูมให้ดูหลุมคือเบอร์ผิวเบอร์รูขุมขนได้แบบเนียนกริบ
คือเบอร์ ลุคนี้คือใช้แค่กันแดดตัวเดียวจบค่ะ แล้วเป็นแค่กันแดดแพ็กเกจชีต้องจึ้งขนาดนี้ปะ
คือแม่ทำถึงผิวสวยมาก